วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับมีดลุงหมี มีดทื่อแล้วจะลับคมยังไงให้มันคมด้วยวิธีการที่แสนง่าย
ครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงเบรกสุดท้ายนะครับวันนี้ ก็ได้เห็นนะครับในเบรกที่1ได้เห็น มีดนะครับที่ผลิตโดยแหนบรถยนต์นะครับแล้วก็ ตลับลูกปืนนะครับ ส่วน เมื่อมีดนั้นใช้งานไปสักระยะหนึ่งก็ต้องมีการลับนะครับ ก็เราได้แสดงให้เห็นนะครับว่าการลับเนี่ย สามารถทำได้นะครับด้วยเอาเทคโนโลยีนะครับมา แทนการลับมีดในสมัยเดิม แล้วก็ พี่หมีก็ได้เปิดโอกาสนะครับให้ผู้สนใจนะครับที่จะหารายได้นะครับเลี้ยงตัวเองได้นะครับจากการลับมีด ก็ติดต่อนะครับผ่านทาง QR Code นะครับที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอนี้นะครับก็สอบถามรายละเอียดได้ แต่การที่ผลิตนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง การพัฒนานวัตกรรมใดๆก็ตามนะครับก็คงจะปราศจากนะครับเทคโนโลยีไม่ได้ เรื่องของการลับมีดนะครับเรื่องของมีดนี้นะครับให้พี่หมีมาเล่านะครับว่า ทฤษฎีก็มีความสำคัญนะครับพี่หมีได้ศึกษานะครับ คุณสมบัติในการที่จะเลือกสารตั้งต้นเนี่ยว่าทำไมต้องเป็นแหนบทำไมต้องเป็นตลับลูกปืนนะครับซึ่งไปเกี่ยวข้องนะครับกับเหล็ก ซึ่งก็มีคาร์บอนประกอบ ตรงนี้อยากจะให้พี่หมีเล่าเป็นความรู้ทางวิชาการไว้สำหรับผู้ติดตามชมจะได้ไปค้นคว้านะครับต่อไปได้นะครับ
วันนี้มีดลุงหมีเนี่ยจะมาเปิดเผยความลับในการผลิตมีดนะฮะ มีดทุกชนิด ที่มีความคมความแข็งความเหนียวเนี่ย ปัจจัยสำคัญก็คือคาร์บอน เพราะว่าเหล็กที่เอามาทำมีดเนี่ยสูตรทางเคมีคือ Fe
Fe คือ ferrous ก็คือเหล็ก
นั่นแหละ คือเหล็ก C นี่คือคาร์บอนพอคาร์บอนเนี่ยไปรวมตัวกับ Fe เรียกว่า Fe 3E เนี่ยเขาเรียกว่าซีเมนไตต์
ซีเมนไทต์นะครับ
มันจะไปเกาะอยู่ที่ปลายคมมีดอ่ะซึ่งมีความแข็งมาก แล้วก็ทำให้มีดฟันอะไรแล้วไม่บิ่น ไม่ยุบนะฮะเกิดจาก
มีความแกร่ง
การใช้ถูกต้องมีทั้งความแข็งและความเหนียว Fe 3C จำให้ดีนะครับ ทีนี้ถ้า C ที่อยู่ในคาร์บอนที่อยู่ในเนื้อเหล็กเนี่ย มีน้อยเกินไปก็ทำมีดไม่ได้ มีมากเกินไปก็ทำมีดแล้วเปราะน้อยไปทำมีดไม่ได้เพราะมันจะไม่มี Fe 3C 3C มาเกาะที่ปลายมีด
ก็แสดงว่ามีดในท้องตลาดเนี่ยนะครับราคาอาจจะต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติสารตั้งต้นหรือตัวเหล็กเนี่ยก็ต้อง ต่างกันตรงนั้นทำให้ส่วนหนึ่งก็คือราคามีดเนี่ยต่างกันหรือเปล่าครับ
ก็อยู่ที่วัสดุที่มาทำมีดนะฮะ
ทีนี้พี่มองยังไงวะจากที่ทราบ Fe 3C แล้วเนี่ยคิดยังไงครับถึงมาเล่นกับแหนบรถยนต์แล้วก็กับตลับลูกปืนเนี่ย
เหล็กที่มาทำมีดได้เนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ 0.5 ถึง 1.5%
ครับ
ถ้าอยู่ใน range นี้สามารถเอามาทำมีดได้
แสดงว่าพี่ต้องไปตรวจเช็คก่อนว่า แหนบกับตลับลูกปืนนั้นมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับทำมีดได้หรือเปล่า
เหล็กแหนบเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ประมาณ 0.55
ก็คือใช่เลย
ใช่เลยทำได้
ทำได้
ส่วนเหล็กตลับลูกปืนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ประมาณสัก 0.7 0.8
อันไหนดีกว่า
เหล็กตลับลูกปืนดีกว่าฮะเพราะคาร์บอนมันเยอะกว่า
ดีกว่า แต่ทำยากน่าจะยากกว่า
ยากกว่า
ครับ
ครับ
เพราะมันต้องมาแผ่ก่อนเป็นเพราะว่าแหนบมันจะเป็นทรงแบนอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าตลับลูกปืนมันกลมอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมามีกรรมวิธีที่ยุ่งยากกว่า
เหล็กลูกปืนก็มีอันที่เป็นเพลาเลย เป็นเพลาเป็นเนื้อเหล็กตลับลูกปืนขาย
อืม ครับก็ทำมีดได้เหมือนกัน
ก็ทำมีดได้
โอเคครับผมครับ
นะฮะ แต่ผมเน้นเอาวัสดุที่ อยู่ตามร้านรับซื้อของเก่าเช่นตลับลูกปืน แหนบรถยนต์ ก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเป็นมีด
อืม
นะฮะ เพื่อให้ ได้มีดที่คุณภาพดีราคาถูกจับต้องได้ใช้งานทนทาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมองในแง่ของมูลค่า ทุกคนก็สามารถใช้ได้งั้นเวลาเลือก วัสดุครับพี่เรามีปัจจัยอะไรบ้างครับ
จะมีทั้งหมด3ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่1คือวัสดุในการทำมีด ปัจจัยที่2คือวิธีในการทำมีด ปัจจัยที่3ก็คือการเปิดคม3ปัจจัยนี้จะทำให้เกิดมีดที่มีคุณภาพ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงปัจจัยที่1ปัจจัยที่1วัสดุที่ใช้มาทำมีดก็คือเหล็ก ที่มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ระหว่าง 0.5 ถึง 1.5% ถึงจะทำให้ได้มีดที่มีความคมความเหนียว ตามถูกต้องกับการใช้งาน
คาร์บอน
คือถ้าคาร์บอนต่ำกว่า 0.5 ความคมจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมันไม่มีคาร์บอนมาจับกับเหล็กกลายเป็น Fe3C
อื
มันก็จะไม่เกิดความคมถ้ามีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเกิน
ม
1.5 ขึ้นไป คาร์บอนมากเกินไป มันจะเกิดการแข็งเปราะแข็งเปราะ ก็คือไปฟันอะไรแล้วมันหักป๊อกนั่นแหละคือการแข็งเปราะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเนี่ยอยู่ระหว่าง 0.5 ถึง 1.5% นะฮะ มันก็จะมีเหล็กหลายหลายประเภทที่มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ในช่วงนี้เช่นเหล็กแหนบ
อ
มีเปอร์เซ็นต์คาร์บือน 0.55 เหล็กตลับลูกปืนก็จะมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่
ม
0.7 ถึง 0.8
อืม เหล็กลูกปืนครับ ครับ
ก็ถึงจะมาทำมีดได้
ก็แสดงว่า พี่ก็ต้องเช็คก่อนที่จะไปตัดสินใจเลือกแหนบ กับ ตลับลูกปืนก็ต้องไปดูคุณสมบัติก่อนว่ามันเข้า range นะครับที่ทำมีดแล้วคมด้วยไม่เปราะด้วยก็เป็น2 ตัวนี้ก็เลยเอามาใช้เป็นสารตั้งต้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือสองตัวเนี้ยที่จริงมันมีเหล็กมากมายนะที่มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ในระหว่าง 0.5 ถึง 1.5 สองตัวนี้หาได้ง่ายราคาถูก
แล้วทำไมถึงมาจบที่2ตัวนี้ครับ อ่าอืม
หาได้ง่ายถ้าเป็นเหล็กตัวอื่นบางทีต้องสั่งมาจากต่างประเทศกิโลไปแล้วเป็นพันละ
นี่ก็คือการบริหารต้นทุนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับพี่เมย์
ใช่ครับใช่
ครับ ก็ต้องมีความรู้ ต้องศึกษาต้องเข้าใจ
ครับ
บางทีการลองผิดลองถูกมันอาจจะได้ผลสุดท้ายเหมือนกันเลยแต่ว่าถ้าเรามี backup เรื่องวิชาการตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ทำให้เรานั้น ทำซ้ำทดลองน้อยลงเข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้นถูกไหมพี่เมย์
ครับ
ครับ ก็สรุปแล้วนะครับเราก็ได้ความรู้แล้วก็จากที่คุยกันมานะครับก็คงจะบอกว่าบางคนบอกวิชาการไม่สำคัญบางคนบอกว่า เป็นภูมิปัญญาที่ ทำมานะครับถ่ายทอดกันมาแต่ทั้งหมดนั้นภูมิปัญญานั้นมันต้องเกิดจากการผสมผสานนะครับทั้งทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วยแล้วก็ต้องลองผิดลองถูกด้วยเพราะว่าบางทีตัวสารตั้งต้นเองเนี่ยก็อาจจะมีนะครับก็ต้องมาปรับอยู่เหมือนกันในระหว่างการทำเนื่องจากมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนในการผลิตนะครับตัวแหนบหรือว่าตัวตลับลูกปืนฉะนั้นเรื่องของ QA QC นะครับในการทำอุตสาหกรรมทุกอย่างมันก็มีความจำเป็นนะครับปัจจัยที่2นะครับ
ปัจจัยที่สองนี่คือวิธีการทำมีด ก็คล้ายๆทำอาหารอะเรามีวัตถุดิบแล้วจะทำอาหารยังไงให้อร่อย นี่คือปัจจัยที่สอง
อ่า ครับ
การทำมีดเนี่ยของผมเนี่ยใช้เทคโนโลยีของฝรั่ง ว่ากันด้วยโมเลกุลของเหล็ก คล้ายๆน้ำอะฮะ ตอนมันเย็นจัดมันก็เป็นน้ำแข็ง พอมันอุ่นขึ้นมาก็เป็นของเหลวพอร้อนหน่อยมันก็กลายเป็นไอ โมเลกุลของเหล็กที่มาทำมีดก็เหมือนกัน พอเราเผาเหล็กให้มันแดง
อืม
ถ้าเรารู้จักวิธีการทำให้มันเย็นเย็นอย่างช้าๆเป็นยังไงเย็นอย่างรวดเร็วเป็นยังไง การเย็นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะทำให้เกิด ซีเมนไทต์ Fe3C เกาะอยู่ที่คมมีดเพราะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ว่าการทำให้เย็นอย่างรวดเร็วเนี่ยทำยังไง
อืมครับ อันนี้คือปัจจัยที่สอง
ปัจจัยที่สองและ
นิดนึงพี่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
ครับ
เรื่องอุณหภูมิเนี่ย แล้วเราลวกผักอ่ะ พอลวกปั๊บต้องน็อกน้ำเย็นอ่ะให้มันกรอบ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันไหมพี่
คล้ายๆกันแหละฮะ
ปัจจัยที่สามครับ
ปัจจัยที่สามก็คือว่า หลังจากที่เราชุบแข็งมีดเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำให้มันคม
อ่า
ทำให้มันเหนียว
ครับ
การทำให้มันเหนียวเนี่ยเราจะต้องไปอบอุณหภูมิ200องศา เป็นเวลา2ชั่วโมง เพื่อให้เกิดความเหนียวแต่ลดความแข็งลงนิดนึง เพื่อที่เวลาไปฟันอะไรแล้วมันเหนียวมันไม่หัก
อืม ครับ
ปัจจัยที่3นี่คือการเปิดคม
เปิดคม
การเปิดคม
อืม
เปิดคมถ้ามีดครัวเนี่ยคมมันจะ บาง เป็นอย่างนี้แต่มีดเข้าป่าคมมันจะเป็นอย่างนี้
อืม ใกล้เคียงขวานเข้าไป
ใช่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 
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดคมให้เหมาะสมกับการใช้งาน
ครับ
ไม่ใช่คมเดียวอย่างเงี้ยใช้งานได้ ครอบจักรวาลไม่ใช่นะฮะ
ก็คือที่พี่หมีบอกว่าจะซื้อมีดเนี่ยนะบอกจะเอามีดอันเดียวอเนกประสงค์เนี่ยเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะมันมีคมกับการที่มันแกร่ง ในการสับไม้จะเอามีดคมไปก็ไม่ได้ นะครับ ตอนเด็กๆอ่ะเวลาเอาอะไรที่ผิดประเภทเอากรรไกรที่เอาไว้ตัดผ้ามาตัดกระดาษเนี่ยก็จะโดนแม่ดุเหมือนกัน ก็คือใช้งานผิดประเภท ก็วันนี้คิดว่าได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า สิ่งที่เป็นของที่ดูเหมือนกับเป็น use นะครับ material แล้วเราสามารถมาเพิ่มมูลค่านะครับได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าได้นะครับในท้ายที่สุดนี้นะครับพี่หมีมีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย มีดลุงหมีเนี่ย เราได้เรียนรู้ลองผิดลองถูกในการทำมีด โดยใช้เทคโนโลยีของฝรั่งนะฮะซึ่งเรา ไม่ปิด ใครอยากรู้มา ผมบอกหมด อยากจะมาลองทำก็ไปที่โรงมีดเลย ลองทำจนกว่าจะเป็นก็ได้นะฮะหรือใครอยากจะมีอาชีพลับคมมีด โดยที่ใช้เครื่องมือคล้ายๆผมเนี่ยก็มาเรียนฟรีเลย1 วันก็เป็นแล้ว
ครับ
ครับมาได้ครับมาได้ยินดีต้อนรับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของสูตรอาหารนะครับพี่หมีก็โปรโมทเชฟหมีนะครับ ครัวนะครับที่จะให้ความรู้เรื่องของอาหารนะครับเอาไปต่อยอดทำมาหากินได้นะครับข้าวหมูกรอบลองแล้ววันนี้อร่อยมากนะครับอร่อยจริงๆนะครับแล้วก็ ยังมีอีกหลายรายการนะครับที่เป็นรายการ อาหารนะครับที่น่าสนใจนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับร้านลับคมมีดมีดลุงหมีนะครับ ถึงเวลาต้องลับคมมีดทีไรรู้สึกไม่มั่นใจเลย ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อมาร้านมีดลุงหมีนะครับมีดลุงหมี คมจริงนะครับมีช่างชำนาญงานมีเครื่องมือทันสมัยรับประกันความคม ไม่คมไม่คิดเงินนะครับ นั่งรอรับกลับได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นที่20 บาทนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้นะครับได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็ ขอบคุณพี่หมีนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้โอกาสนะครับกับคนที่ติดตามชมแล้วก็ ให้ทั้งโอกาสทั้งความรู้แล้วก็ถ้าคำถามสุดท้ายเนี่ย ถ้าอยากจะ ได้เครื่องจักรนะครับไม่ต้องมารับที่นี่ สามารถที่จะติดต่อซื้อนะครับเครื่องจักรได้ยังไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำโรงงานที่เขาผลิตนะ
อ๋อฮะ
ให้ไปซื้อในราคาต้นทางเลยไม่ต้องผ่านผม
อ๋อครับ
ให้ไปดีลกันเองเลย
ครับ
ครับแรกเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อเครื่องมือมาใช้เครื่องมือผมได้
ครับ
จะไปรับมาเล่มละกี่บาทก็ไม่รู้ผมคิดค่าเครื่องมือเล่มละ10 บาท
อ๋อ
ก็มาหัดจนกระทั่งตัวเองชำนาญ แล้วก็
ครับ
พอมีทุนก็ไปซื้อเครื่องมือ อาชีพลับมีดเนี่ยเป็นอาชีพที่ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดี มันใช้มีดทุกวันแล้วมีดมันก็จะทื่อ คนก็ต้องเอามาลับ นะฮะเพราะนั้นมีกินตลอดเชื่อผม มาเรียนฟรีครับไม่กักแจกฟรี